ในฐานะสะใภ้อีกคน เมียเติ้ลตะวันขอพูดบ้าง ดราม่าหญิงออน หลังโดนหางเลขโดนเอี่ยวทำตระกูลจารุจินดาฉาว จากกรณีดราม่าร้อนแรงในโลกโซเชียลนะคะ เมื่อมีคลิปเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท กลางสถานบันเทิงย่านเอกมัย ระหว่างหญิงออนดวงพรไชยารุ่งยศ หรือว่าภรรยาของคุณตั้ม วิชญะ จารุจินดา หรือว่าลูกชายของนักแสดงอาวุโสดวงดาวจารุจินดานะคะ แล้วก็สาวประเภท2รายหนึ่งค่ะ โดยในคลิปนะคะต้องบอกว่ามีภาพขว้างรองเท้า พร้อมกับวลีเด็ดว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใคร กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะคะ ซึ่งเหตุต้นเรื่องนะคะมีการอ้างว่าหึงโหดแล้วก็เคยมีเรื่องกันมาก่อน ขณะที่เรื่องนี้นะคะหญิงออนเองเนี่ยเธอนั้นก็มีการออกมาโพสต์ชี้แจงผ่าน Facebook อีกครั้งนะคะ โดยเธอเนี่ยมีการยืนยันว่าอีกฝ่ายเนี่ยเริ่มด่าก่อน ตัวเองเนี่ยจึงโต้กลับด้วยอารมณ์ พร้อมกับมีการแนบภาพบาดแผลค่ะ แล้วก็มีการระบุว่าได้เข้าแจ้งความแล้วในข้อหาทำร้ายร่างกาย และหมิ่นประมาทแล้ว โดยเธอค่ะมีการยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะเหยียดเพศ พร้อมกับมีการโพสต์แชทแล้วก็คลิปที่อ้างว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีการพูดรุนแรงใส่ตัวเองก่อน แต่งานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าดูแล้วเนี่ยไม่จบง่ายๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าเมื่อฝ่ายคู่กรณีหญิงออนนะคะ ได้มีการออกมารัวแชร์หลักฐานคลิปวิดีโอแบบรัวๆทำให้กระแสสังคมโจมตีไปฝ่ายหญิงออนเต็มๆนะคะ แล้วก็ลุกลามไปถึงการเห็นอกเห็นใจคุณดวงดาวจารุจินดา หรือว่าแม่สามีค่ะ ดีกรีนักแสดงอาวุโสนะคะ ที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับสังคมซึ่งทั้งนี้นะคะท่ามกลางกระแสดราม่าที่ร้อนแรง ต้องบอกว่าฝั่งของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณดวงดาวจารุจินดานะคะ ก็อดไม่ไหวค่ะ ที่ถูกพูดถึงเรื่องนี้อย่างหนักนะคะ โดยคุณดวงดาวนะคะ ก็ได้มีการเคลื่อนไหวแล้วค่ะ ซึ่งคุณดวงดาวเนี่ยมีการกล่าวถึงเรื่องนี้เนี่ยเป็นครั้งแรก ผ่านการไลฟ์สดกับแฟนคลับนะคะ โดยคุณดวงดาวค่ะได้มีการพูดว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามา เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปัญหาของใครก็ให้เขาเนี่ยไปจัดการกันเอง ขอไม่เกี่ยวไม่ขอยุ่งและล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้นั้นนะคะ ต้องบอกว่าล่าสุดค่ะในฐานะสะใภ้อีกคนนะคะ ภรรยาคุณเติ้ลตะวันค่ะ ล่าสุดมีการเคลื่อนไหวขอพูดบ้างนะคะ ในปมดราม่าเดือดของหญิงออนค่ะ ที่ทำให้โดนเอี่ยวโดนหางเลขไปถึงตระกูลจารุจินดานะคะ เรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าคุณกระแตค่ะภรรยาของคุณเติ้ลตะวันจารุจินดา ลูกชายคนเล็กของคุณดวงดาวนะคะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ ซึ่งคุณกระแตเองนะคะมีการโพสต์รูปภาพครอบครัวสุดอบอุ่นนะคะ ที่ร่วมเฟรมกับน้องมียาลูกสาวแล้วก็สามีเติ้ลตะวันนะคะพร้อมกับมีการระบุข้อความชัดเจนว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าวแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งคุณกระแตเองค่ะได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าโปรดอย่าเข้าใจผิดหรือพาดพิงใดๆ ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมานะคะท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นว่าชอบคู่นี้ค่ะ ดูแพงน้องมียาก็น่ารักมากๆ ของจริงไม่พูดเยอะค่ะน่ารักเสมอหม่ามีน้องลียารักครอบครัวที่สุด ติดตามมานานเข้าใจถูกแน่นอนค่ะว่าครอบครัวนี้น่ารักมาก และอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมนะคะ ด้านหญิงออนเองค่ะ หลังกระแสยังร้อนแรงอยู่เนี่ย เธอนั้นนะคะก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งค่ะ โดยมีการระบุว่าคำชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนอื่นออนต้องขอโทษทุกท่านอย่างจริงใจ ออนและเพื่อนรู้สึกผิดและรู้สึกเสียใจสำหรับพฤติกรรมและถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้ ซึ่งเกิดจากความตรึงเครียดเฉพาะหน้าและอารมณ์ชั่ววูบ ออนเองและเพื่อนรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้น และขอรับผิดชอบต่อคำพูดที่อาจสร้างความไม่สบายใจให้กับพี่น้องชาว LGBTQ โดยเฉพาะคำพูดที่ไม่เหมาะสม ซึ่งเพื่อนออนใช้คำเรียกคู่กรณีที่มาดักรอว่าอีกระเทย แม้จะเกิดจากอารมณ์โมโหที่ถูกต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรงก่อนก็ตาม แต่ออนเข้าใจดีว่าคำบางคำมีนัยเหยียดเพศอย่างชัดเจน ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นในทุกกรณี ออนขออภัยแทนเพื่อนของออน และขอยืนยันว่าพวกเราไม่ได้มีเจตนาเหยียดเพศแต่อย่างใด เพราะตลอดชีวิตการทำงานและสังคมของออนเอง มีพี่น้องและเพื่อนในกลุ่มของ LGBTQ จำนวนมากที่ออนให้ความเคารพรักอย่างจริงใจ ออนและเพื่อนรู้สึกผิดและรู้สึกเสียใจ ออนต้องขอโทษแทนเพื่อนของออนอีกครั้งด้วยนะคะ ที่ได้ใช้คำเรียกแบบนั้นไป เหตุเพราะเพื่อนออนโมโหที่ถูกคู่กรณีต่อว่า เช่น อีกะจุดๆอีแก่ อีคลองถม อีเตี้ย อีหมา และอีกหลายคำที่ไม่สุภาพ ซึ่งออนคิดว่าในความรู้สึกของเพื่อนออนเขาก็คงฟิวขาด ตรงที่มาด่าเพศแม่อย่างเราว่าเป็นกะจุดๆซึ่งเพื่อนออนใช่ว่าเขาเป็นส่วนตัวบุคคล ไม่ได้มีเจตนาที่จะเหยียดเพศค่ะ ย้ำนะคะ ออนไม่ได้เป็นคนพูด และออนขอเล่าอันดับเหตุการณ์ข้อเท็จจริงทั้งหมดให้ทุกคนทราบตามนี้ค่ะ 1 เมื่อประมาณ 2 เดือนก่อน ออนกับเพื่อนที่อบรมคอร์สเกี่ยวกับธุรกิจ ได้ไปสังสรรค์ที่ร้านจุดๆๆในถนน RCA ออนกับเพื่อนๆก็สังสรรค์กันตามปกติ แต่อยู่ๆก็มีคนสาดป๊อปคอร์นมาใส่ โดนออนจังๆ จากกลุ่มคู่กรณีโดยไม่ทราบสาเหตุ ออนจึงแจ้งให้พนักงานของทางร้านทราบ และต่อมาทางการ์ดของร้านได้เชิญกลุ่มคู่กรณีออกจากร้าน หลังจากนั้นตอนร้านใกล้ปิด ออนและเพื่อนกำลังจะกลับบ้าน พอออกจากร้านก็พบกลุ่มคู่กรณีประมาณ 2-3 คน ส่วนที่เหลือกลุ่มใหญ่คาดว่าน่าจะแยกย้ายกันไปหมดแล้ว กลุ่มคู่กรณีที่ยังไม่กลับ พวกเขาได้มาสอบถามเหตุการณ์กับออนว่าเกิดอะไรขึ้น ออนก็ตอบพวกเขาว่ามีคนในกลุ่มพวกเขาสาดป๊อปคอร์นมาใส่ออน ปรากฏว่าในกลุ่มคู่กรณีก็ได้พูดขึ้นมาว่าแบบนี้แหละค่ะ เพื่อนฉันขี้หึง ขนาดเพื่อนด้วยกันเองเขายังหึงหวงเลย ซึ่งออนงงมากว่าหึงอะไร หึงใคร ซึ่งออนได้มารู้ทีหลังว่ามีการอ้างถึงในโพสต์ว่าผู้ชายคนนั้นเป็น host และเป็นแฟนเก่าของเพื่อนเขา ซึ่งผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายที่เคยคุยกับเพื่อนของออน ซึ่งออนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ชายคนนั้นเลย เป็นแค่คนรู้จัก เพราะวันนั้นออนมาคนเดียว ส่วนเพื่อนที่อยู่โต๊ะเดียวกันก็จะมีเพื่อนของเพื่อนมาร่วมโต๊ะด้วย ซึ่งออนเองก็ไม่ได้รู้จักทั้งหมด บางคนก็เพิ่งรู้จักกันวันนั้น หลังจากเหตุการณ์วันนั้นที่ RCA ก็ไม่เคยได้เจอกลุ่มคู่กรณีอีกเลย 2 เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ขณะออนอยู่ที่ร้านได้บังเอิญเจอกับกลุ่มคู่กรณีกลุ่มใหญ่ด้วยความบังเอิญ กลุ่มคู่กรณีเริ่มมีการใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมกับออนและเพื่อน เช่น อีนี่มาอีกละ จนนำไปสู่เหตุการณ์โต้เถียงและปะทะกัน ซึ่งปรากฏในคลิปที่เผยแพร่ออกไป ช่วงที่กำลังมีปากเสียงกัน ออนก็ได้ถามกลุ่มคู่กรณีถึงเหตุการณ์คราวก่อนที่ RCA ว่าปาป๊อปคอร์นมาใส่ออนทำไม แต่ทางนั้นก็พยายามจะเข้ามาทำร้ายร่างกาย แต่การ์ดทางร้านได้เข้าห้ามไว้ทัน และทางร้านก็ได้เชิญให้พวกเขาออกไปจากร้าน ออนก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว และอยู่สังสรรค์กับเพื่อนต่อจนร้านปิด 3 เมื่อออนและเพื่อนกำลังจะกลับบ้าน ซึ่งต้องลงมาที่ชั้นหนึ่งเพื่อไปขึ้นรถ กลุ่มคู่กรณีได้มาดักรอและมีการปารองเท้า พร้อมตะโกนถึงเหตุการณ์ป๊อปคอร์นว่า กูเป็นคนปาป๊อปคอร์นเองแหละ มึงจะทำไม เลยมีการโต้เถียงกัน และคู่กรณีก็ถามมาซ้ำๆว่ามึงรู้ไหมกูลูกใคร มึงรู้ไหมกูเป็นใคร มามีเรื่องกับกู ออนเลยสวนกลับไปว่า มึงไม่รู้ว่ามึงเป็นใคร แล้วมึงรู้ไหมกูเป็นใคร แล้วออนก็ได้ถามเขาไปว่าเราไม่รู้จักกันแล้วมึงปาป๊อปคอร์นใส่กูทำไม ซึ่งฝั่งโน้นเขาถามออนมาก่อนว่ารู้ไหมว่ากูเป็นใคร ในความหมายของออนหมายความว่าออนกับเขาไม่รู้จักเขากันเลยทำไมต้องมีเรื่องกัน และช่วงชุลมุนออนโดนของแข็งกระแทกที่ศีรษะ ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นอะไร หลังจากนั้นพวกเขาก็หนีกลับบ้านไป ซึ่งออนได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดไว้แล้ว เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย 4. การโพสต์ข่มขู่และหมิ่นประมาทผ่านโซเชียลมีเดีย หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดยุติลงในคืนนั้น ออนคิดว่าเรื่องจะจบเพียงเท่านั้น แต่ต่อมาปรากฏว่ามีบุคคลในกลุ่มคู่กรณี ได้โพสต์ข้อความในเชิงยุยง ปลุกปั่นเรื่องเพศ เยาะเย้ย ดูหมิ่น เหยียดหยาม และข่มขู่คุกคามลงในโซเชียลมีเดียหลายช่องทาง ด้วยถ้อยคำรุนแรง กล่าวหาว่าออนเป็นกะจุดๆเกรด 1,500 เหมาทั้งคืน บูลลี่รูปลักษณ์และอายุเช่น อีแก่สภาพคลองถม อายุเกือบ 40 สมองเด็กอมนิ้วข่มขู่ให้ทำร้ายร่างกายโดยเปิดพิกัดสถานที่ พร้อมข้อความชักชวนว่าจ้าง เยาะเย้ยให้อับอายตุ๊บไปที่หน้าหนึ่งที่สะใจ ยุยงปลุกปั่นทำให้เกิดความเข้าใจผิดในเจตนาเรา แล้วส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์หรือความปลอดภัยของออน รวมถึงมีการโพสต์ข้อความซ้ำๆหลายรอบเป็นการโฆษณาหมิ่นประมาทในวงกว้าง ซึ่งก่อให้เกิดความอับอาย เสื่อมเสียชื่อเสียง และทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตและร่างกายณเวลานี้ออนได้รวบรวมหลักฐานแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง ข้อหาทำร้ายร่างกาย ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา และข้อหาอื่นๆ และหากพยานหลักฐานอื่นพบว่ามีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง ออนขอใช้สิทธิ์ในการดำเนินคดีต่อไป ออนขอยืนยันว่าจะดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุด เพื่อปกป้องสิทธิและชื่อเสียง และไม่สนับสนุนความรุนแรง หรือการใช้คำพูดเหยียดเพศ เหยียดเพศสภาพ หรือดูหมิ่นรูปลักษณ์ของใครทั้งสิ้น สุดท้ายนี้ออนต้องขออภัยทุกท่านอีกครั้ง และขอขอบคุณทุกกำลังใจจากคนที่เข้าใจสถานการณ์ค่ะ และคนที่ออนอยากขอโทษมากที่สุด คือคุณแม่ดวงดาวจารุจินดา และพี่ตั้มที่ต้องถูกพาดพิงเกี่ยวกับเรื่องของออนด้วยค่ะ ด้วยความเคารพหญิงออนและอย่างไรก็ตามขณะที่เรื่องนี้คุณตั้มเองนะคะ คุณตั้ม วิชญะเองค่ะ สามีของหญิงออนนะคะ ก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วเช่นกัน หลังคุณแม่และก็ตัวเองเนี่ยถูกพาดพิงกับเรื่องนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็มีการถูกขุดดราม่าเรื่องราวในอดีตถึงคนรักเก่าด้วยนะคะ ซึ่งบอกว่าหญิงออนเนี่ยเป็นการคบซ้อนในช่วงที่คบหากับอดีตแฟนสาวดาราอย่างสาวแพรด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณตั้มได้กล่าวว่าโดยส่วนตัวผมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์โดยเฉพาะเรื่องของคนในครอบครัวที่ทุกคนเนี่ยจับตามองเรื่องเกี่ยวกับออนซึ่งตัวผมคงไม่ขอพูดอะไรมากเพราะมันเป็นเรื่องให้การในชั้นศาลเกี่ยวกับทนายแล้วแต่สิ่งที่ผมอยากบอกหลักๆคือเรื่องแรกคือเรื่องคุณแม่ผมกราบขอร้องพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่รู้จักผมไม่รู้จักผมผมอยากกราบขอโทษจริงๆขอโทษเพื่อนๆ LGBTQ ที่ไม่สบายใจในบางคำพูดที่เป็นข่าวของกลุ่มเพื่อนภรรยาผม ผมหรือออนหรือเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเรามีเพื่อนเป็น LGBTQ เยอะเลขาผมก็เป็น LGBTQ ผมมีเพื่อนสนิทเป็น LGBTQ เยอะมากก็มองเขาเป็นเพื่อนจริงๆกราบขอโทษจริงๆที่มีการกล่าวล่วงทำให้ไม่สบายใจบางคำพูดของเพื่อนขอโทษจากใจไม่มีเจตนาก้าวล่วงครอบครัวไม่เคยคิดไม่ดีใดๆทั้งสิ้นผมขอพูดในฐานะลูกคนโตของบ้านตอนนี้มาลามไปถึงช่องทางสื่อสารของแม่ผมผมขอความเห็นใจคุณแม่อายุ 73 แล้วละครบ้านเราก็น้อยแล้วปีหนึ่งคุณแม่เล่นละครเรื่องเดียวมั้งสิ่งที่คุณแม่กลับมามีความสุขคือช่องทางโซเชียลช่องข้าวปั้นดาวถ่ายคลิปกับคุณพ่อบ้างน้องชายบ้างมียาและกับเพื่อนๆผมกลัวคุณแม่ไม่สบายใจคุณแม่มาไลฟ์ขายของจริงจังได้พูดคุยกับ FC มีความสุขส่วนเรื่องดราม่าของภรรยาคุณตั้มก็ได้เผยว่าออนเนี่ยเล่าให้ผมฟังหมดแล้วทุกเรื่องจะไปไหนทำอะไรอยากขอโทษที่ทำให้ทุกคนเนี่ยไม่สบายใจผมก็ไม่ได้เล่นละครแล้วมาทำธุรกิจออนไลน์มีแบรนด์ตัวเองมีตัวแทนที่ต้องพึ่งพาผมไม่อยากให้เกิดอะไรที่ไม่ดีผมเนี่ยก็ต้องใช้ชีวิตดูแลครอบครัวดูแลลูกน้องผมก็ต้องหาเงินต้องทำงานขอร้องทุกคนฝากติดตามร้านผมสินค้าผมด้วยติดตามผมซึ่งงานนี้นะคะคลิปดังกล่าวค่ะที่คุณตั้มนะคะมีการกล่าวเอาไว้ค่ะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
สำหรับเรื่องของคุณออนนะครับผมก็ไม่ขอตอบอะไรมากนะคือตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอยู่ในขั้นตอนของ
มันเป็นเรื่องของกฎหมายอันนั้นปล่อยว่าไปเรื่องใครผิดถูกอันนั้นว่าไปครับแต่ว่าเรามาเคลียร์กันในเรื่องของความไม่สบายใจคำพูดบางอย่างนะครับแล้วเราก็อยากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่เลยด้วย
กฎหมายแล้ว นะครับผม แต่ ครับผมก็ เบื้องต้นนะครับผมก็คือต้องกราบขอโทษนะครับถ้า ทางผมแล้วก็ครอบครัวเนี่ยแล้วก็เพื่อนของผมเนี่ยโดยเฉพาะเพื่อนเนี่ยนะครับเขาได้ มีอารมณ์โมโหจากการทะเลาะด่าทอกันเนาะก็เลยพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องกับ
อาจจะไปทำให้ไม่สบายใจหรือก้าวล่วง
เพศที่ 3 นะครับทำให้เกิดความไม่สบายใจหรือไปก้าวล่วงทำให้เขาไม่สบายใจรวมทั้งตัวผมเองแล้วก็ครอบครัวผมแล้วก็เพื่อนของผมที่พูดคำนั้นออกไปเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจมากๆยังไงต้องกราบขอโทษด้วย
ครับ
นะครับผมก็เป็นสาเหตุเกิดจากการ
โมโหกันนะเนาะ
โมโหแต่ในส่วนตัวผมและครอบครัวนะครับก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าเจตนาใดๆเพราะว่า
เจตนา ทำให้แบบว่าคนอื่น
ทั้งคนรอบตัวผมนะครับก็เป็น LGBT เยอะมากและเพื่อนที่ผมรักเพื่อนที่ผมสนิท
ๆใช่ เราคนในวงการ
นะเลขาผม
บันเทิงเนี่ยเยอะมากเลย
ใช่นะครับหรือว่าคนที่ผมร่วมงานตั้งแต่เด็กยันแก่เนี่ยนะครับ
ใช่ เราเกิดมาก็อยู่กับพี่ๆน้องๆ LGBTQ อยู่แล้วครับในกองถ่ายเนี่ยนะครับเต็มไปหมดอ่ะ
ใช่นะครับ ใช่เราก็รักใคร่กลมเกลียวกันเป็นอย่างดีแล้วทุกคนก็น่ารักกับเรามากนะครับ
ครับ
ที่เพื่อนผมพูดไปในวันนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องจากความโมโหอันนี้ก็ต้องกราบขอโทษจริงๆนะครับนะต้องกราบขอโทษจริงๆอันนี้เรื่องแรกเลยนะครับส่วนเรื่องระหว่างคุณออนกับเรื่องของคู่กรณีเนาะนะครับก็เป็นเรื่องของความโมโหโทโสกันนั่นแหละก็ผมก็หวังว่าเขาจะ
อืม
จบกันได้ด้วยดีนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ ว่าไปทางกฎหมายแหละ
ตัวบทกฎหมายแหละนะครับเดี๋ยวเขาก็ไปเคลียร์กัน
เดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกทีนึง
นะครับผม
นะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของการไปท่องไปเที่ยวที่บอกปกติเขาไปด้วยกัน
นะนี่นะครับ นี่พี่เมียผู้จัดบอกว่าเราก็เพศที่3รู้สึกว่าไม่ได้เป็นการบูลลี่มันคือการด่ากัน
นะฮะ
นะครับผมก็ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่เราก็ต้องน้อมรับความผิดแหละว่าเพราะเราได้พูดคำนั้นออกไปจริงๆนะครับเพื่อนเราเนี่ยพูดคำนั้นออกไปนะครับก็เลยทำให้เกิดความไม่สบายใจในเรื่องนั้นนะครับผมแต่ส่วนตัวของคุณออนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนพูดคำนั้นนะ
เพื่อความสบายใจเนาะ อืม ครับ อ๋อเหรอ
ครับแต่เพียงว่าคุณออนอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็
ผมไม่ได้ดู
เป็นคนถ่ายตอนที่เพื่อนเขาพูดขึ้นมานะครับก็เลยมี
อืม
ความเข้าใจผิดกันนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็ถือว่าอยู่ในเหตุการณ์ก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆเพื่อนๆนะครับ
อืม
LGBT ทุกท่านด้วยความรักและความเคารพรวมถึง พี่ๆที่เป็นคนไทยทุกคนแหละที่อาจจะอ่านข่าวหรือว่าดูข่าวแล้วไม่สบายใจนะครับแล้วรู้สึกขุ่นเคืองใจในผมแล้วก็ครอบครัวต้องกราบขอโทษด้วย
ครับ ครับนะเราไม่อยากให้ต้องไปลามถึงผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนอื่นๆนะคุณแม่หรือว่าดาว
แล้วก็ ใช่แล้วก็อันนี้ที่สำคัญมากที่ตัดสินใจมาไลฟ์ในวันนี้เลยนะก็คือผมไม่อยากให้นะครับไปถึงคุณแม่ผมซึ่งความสุขของคุณแม่ผมในวัยอายุ 73 74 คือการได้ไลฟ์สดคุยกับ
ทุกวันนี้เนาะ
FC นะครับในการทำคลิปน่ารักน่ารักกับเพื่อนนะครับทำคลิปส่วนตัวกับครอบครัว
อือฮึ
นะครับในการลงทางทุกช่องทางโซเชียลของคุณแม่นะครับก็ต้อง ไม่อยากให้ไปเรื่องไปทำให้คุณแม่ไม่สบายใจทั้งที่คุณแม่ไม่เคยพูดอะไรกับผมเลยนะครับโทรมาแค่เป็นห่วงว่ากินข้าวหรือยังนอนหลับไหมนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะครับผมก็นะครับต้องฝากถึงเรื่องนี้นะครับมากๆเลย
ครับ
นะครับผมก็ฝากด้วยแล้วก็อีกอย่างที่ฝากก็คือเป็นเรื่องส่วนตัวผมนั่นแหละนะครับเป็นเรื่องในอดีตแล้วก็ไม่อยากมาพูดถึงเยอะแต่ก็อยากยืนยันอีกทีว่าผมเนี่ยไม่เคยไปคดไปโกงหรือไปหลอกลวงใครนะครับให้ซื้อของในราคาเกินจริงเพราะนะเรื่องการซื้อรถเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้ราคารถนะครับผมไม่ได้ขายรถบอกว่าจะ ลดราคา 300,000 ไปขาย 1.3 ล้านมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมนะ
ครับถามมาเรื่องผับหรือโฮสอีกทีอ่ะเคลียร์นี้ด้วยอีกเหมือนกัน
ครับ ส่วนที่ไปเที่ยวนะครับนะถ้าไปดูในเช็คอินของคู่กรณีก็เช็คอิน ที่ห้างหนึ่งย่านทองหล่อเป็นห้างเกาหลีนะครับที่นั่นเนี่ยเป็นร้านเกาหลีนะครับเป็นผับเกาหลีไม่ใช่โฮสนะครับผมแต่ผมกับคุณกี้เนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าโฮสไม่ดีนะ
อืม ไม่ใช่โฮส ไม่ใช่
คือโฮสก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น้องๆผมก็ไป
ผมก็เพิ่งไปมาเพราะว่ามีน้องที่รู้จักเนี่ยนัดให้ไปเจ่อกันนะฮะที่โฮสตรงรัชดา
ใช นะครับเขาก็น่ารักนะครับน้องๆก็น่ารักทุกคนเลย
ดูแลผมดีด้วยเหมือนกันอีก
ใช่ก็ happy ดีไม่มีปัญหาอะไรเลยจริงๆแล้วโฮสไม่ใช่ที่ที่มันไม่ดีนะครับก็คือเราก็อยากจะบอกว่าผมก็ไปนะครับนะก็คือไม่ดีแต่วันนั้นเหตุที่เกิดเนี่ยไม่ได้เกิดที่โฮสนะครับไม่ได้เกิดที่โฮสนะครับผมโอเคนะ
ไม่ได้ไปตัวเองไม่ได้ไปด้วย
และอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับประเด็นนี้ค่ะก็ยังอยู่ในความสนใจนะคะของประชาชนหลายคนค่ะแล้วก็ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีนะคะทั้งนี้ค่ะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าหลังจากนี้ข้อเท็จจริงจากปากของทั้งคู่นั้นเนี่ยจะมีความคืบหน้าอย่างไรจะมีอะไรออกมาอัปเดตอีกหรือไม่ทั้งนี้นะคะหากมีความอัปเดตอย่างไรค่ะไทยนิวไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ